นิทานเซ็น มหรสพทางวิญญาณเพื่อจริยธรรม โดยท่านพุทธทาสภิกขุ แห่งสวนโมกขพลาราม ตอนที่ สิบเอ็ด นิทานเรื่องสุดท้ายที่อยากจะเล่าก็คือเรื่องเกี่ยวกับเซ็นเนื้อเซ็นกระดูก ตามชื่อของหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งชื่อว่าเซ็นเนื้อเซ็นกระดูก คือหนังสือที่เอามาเล่านิทานให้ฟังนี่เอง ควรจะทราบถึงคำว่าเซ็นเนื้อเซ็นกระดูกด้วยจะง่ายในการเข้าใจ เซ็นเนื้อเซ็นกระดูก
หมายความว่า ธรรมะชั้นที่เป็นเนื้อเป็นกระดูก ยังไม่ถึงเยื่อในกระดูก ธรรมะชั้นลึกจริงๆ จัดเป็นชั้นเยื่อในกระดูก นี่เราจะเล่ากันแต่เรื่องชั้นเนื้อและชั้นกระดูก หมายความว่า ในนั้นมันมีชั้นเยื่อในกระดูกอีกทีหนึ่ง ถ้าเข้าไม่ถึงมันก็ติดอยู่แค่เนื้อแค่กระดูก เหมือนที่เราไม่เข้าถึงหัวใจของพระพุทธศาสนา แล้วก็คุยโวอยู่ ซึ่งมันเป็นชั้นเนื้อชั้นกระดูกทั้งนั้น ไม่ใช่ชั้นเยื่อในกระดูกเลย และเมื่อจะพูดกันถึงในเรื่องนี้ เขาเล่านิทานประวัติตอนหนึ่งของท่านโพธิธรรม คืออาจารย์ชาวอินเดียที่ไปประเทศจีน ที่ไปประดิษฐานพระพุทธศาสนานิกายทยานะลงในประเทศจีน ซึ่งต่อมาเรียกว่านิกายเซน ญี่ปุ่นเรียกว่าเซน หรือภาษาเจนจีนเรียกว่าเซี่ยง เมื่อท่านโพธิธรรมอยู่ในประเทศจีนนานถึงเก้าปี ท่านก็อยากจะกลับอินเดีย ทีนี้ไหนๆก็จะกลับทั้งที อยากจะลองสอบดูว่าบรรดาศิษย์ต่างๆที่สอนไว้ที่นี่ ใครจะรู้อะไรกี่มากน้อย ก็เลยเรียกมาประชุม ถามทำนองเป็นการสอบไล่ว่า ธรรมะที่แท้จริงนั่นคืออะไร ข้อสอบมีเพียงสั้นๆว่า ธรรมะที่แท้จริงนั่นคืออะไร ศิษย์ชั้นหัวหน้าศิษย์ที่เรียกว่าศิษย์ชั้นมีปัญญาเฉียบแหลมชื่อ ดูโฟกุ ก็พูดขึ้นว่า ที่อยู่เหนือการยอมรับและอยู่เหนือการปฏิเสธนั่นแหละคือธรรมะที่แท้จริง คำตอบอย่างนี้มันถูกมากแล้ว ถ้าผู้ใดฟังไม่เข้าใจเรื่องนี้ พึงจัดตัวเองว่าเป็นผู้ที่ยังไม่รู้ธรรมะใดเลย ไม่รู้ธรรมะอะไรเลยก็ว่าได้ ถ้าไม่รู้จักสิ่งที่เหนือการยอมรับและการปฏิเสธ ท่านอาจารย์ก็บอกว่า เอ้า ถูก แกได้หนังของฉันไป นี่หมายถึงหนังที่หุ้มชั้นนอก ไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่กระดูก คือชั้นหนังแท้ๆ เสร็จไปแล้วคนนี้ก็นั่งลง นางชีคนที่ชื่อโซจิก็ยืนขึ้นแล้วบอกว่า สิ่งที่เห็นครั้งเดียวแล้วเป็นเห็นหมด เห็นตลอดกาล นั่นแหละธรรมะที่แท้จริง ท่านอาจารย์ก็บอกว่า เอ้าถูก แกได้เนื้อของฉันไป คือมันถูกกว่าคนทีแรก จึงได้เนื้อไป แล้วเขาก็นั่งลง คนที่สามยืนขึ้นตอบว่า ไม่มีอะไรเลย นั่นแหละคือธรรมะ เขาใช้คำว่าไม่มีอะไรเลยเท่านั้น แต่เราขยายความออกไปก็ได้ว่า ไม่มีอะไรที่ถือเป็นตัวเป็นตนเลย นั่นแหละคือธรรมะที่แท้จริง อาจารย์ก็บอกว่าถูก แกได้กระดูกของฉันไป คือลึกถึงขั้นกระดูก ศิษย์อีกคนหนึ่ง เป็นศิษย์ก้นกุฏิ ชื่อเอก้า ยืนขึ้น หุบปากนิ่ง แล้วยังเม้มลึกเข้าไป ซึ่งแสดงว่านิ่งอย่างที่สุด เป็นการแสดงแก่อาจารย์ว่านี่แหละคือธรรมะ การที่ต้องหุบปากอย่างนี้แหละคือธรรมะ อาจารย์ก็ว่า เออ แกได้เยื่อในกระดูกของฉันไป นิทานเรื่องนี้สอนว่าอย่างไร บรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายซึ่งล้วนแล้วแต่มีสติปัญญา ได้ศึกษาเล่าเรียนมามาก จงลองคิดดู คำตอบที่ว่าอยู่เหนือการยอมรับและปฏิเสธนั้น ยังถูกน้อยกว่าคนอื่น ส่วนผู้ที่ตอบว่าลงเห็นทีเดียวแล้วเห็นทั้งหมด และเห็นตลอดกาลด้วย นี่ยังถูกกว่า แล้วที่ว่าไม่มีอะไรเลยนั้น ยิ่งถูกกว่าไปอีก แล้วที่ถึงกับว่ามันพูดอะไรออกมาไม่ได้ มันแสดงออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ จนถึงหุบปากนิ่ง นี่ยิ่งถูกกว่าไปอีก นี่แหละ พวกเรามีสติปัญญาละเอียดสุขุมแยบคาย มีความสำรวม ระมัดระวัง สงบอกสงบใจมาก จนถึงกับว่าไม่หวั่นไหวและเข้าใจเรื่องไม่หวั่นไหว หรือไม่มีอะไรนี้ได้หรือไม่ ลองให้คิดดู ถึงจะยังทำเดี๋ยวนี้ไม่ได้ ก็ขอให้เข้าใจว่าแนวของมันเป็นอย่างนั้น คนที่รู้อะไรจริงๆแล้วจะไม่พูดอะไรเลย เพราะรู้ซึ้งถึงขนาดที่อยู่เหนือวิสัยของการบรรยายด้วยคำพูด อย่างที่เล่าจือว่า คนรู้ไม่พูด คนที่พูดนั้นไม่ใช่คนรู้ นี่ก็หมายถึงตัวธรรมะจริงๆนั้นมันพูดไม่ได้ ถึงแม้อาตมากำลังพูดอยู่นี่ก็เหมือนกัน ยังไม่ใช่ธรรมะจริง เพราะมันยังเป็นธรรมะที่พูดได้ เอามาพูดได้ ลองทบทวนดูว่าท่านเคยเข้าใจซึมซาบในความจริง หรือในทฤษฎีอะไรอย่างลึกซึ้ง จนท่านรู้สึกว่าท่านไม่อาจบรรยายความรู้สึกอันนั้น ออกมาให้ผู้อื่นฟังได้จริงๆบ้างไหม ท่านเคยแปลว่า ท่านจะเข้าใจถึงสิ่งที่พูดเป็นคำพูดไม่ได้ ธรรมะจริงมันพูดไม่ได้ ต้องแสดงด้วยอาการหุบปาก แต่ขอให้ถือว่าเรากำลังพูดกันถึงเรื่องวิธี หรือหนทางที่จะเข้าถึงธรรมะจริงก็แล้วกัน แต่ว่าเมื่อเข้าถึงธรรมะจริงแล้ว มันเป็นเรื่องที่จะต้องหุบปาก แต่ถึงกระนั้น มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องถึงเข้าข้างหน้าเป็นแน่นอน ไม่มีครูบาอาจารย์คนไหนจะมีอายุเท่านี้อยู่เรื่อยไป คงจะเป็นผู้ใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่ เห็นโลกในด้านลึก เห็นชีวิตในด้านลึกโดยสิ้นเชิงเป็นแน่ ฉะนั้น จึงควรเตรียมตัวที่จะเข้าถึงแนวของธรรมะเสียแต่ป่านนี้ จะไม่ขาดทุน และไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเศร้า หรือเป็นเรื่องน่าเบื่อจนเกินไป ในที่สุด เราจะต้องมานึกกัน ถึงเรื่องเปลือกและเนื้อ บางนิทานทั้งหลาย นั้นมันเป็นเหมือนเปลือก ส่วนสปิริต ของนิทานนั้น มันเหมือนกับเนื้อใน แปลว่าเปลือกกับเนื้อจะต้องไปด้วยกัน ครูบาอาจารย์ทั้งหลายอย่าได้เกลียดเปลือกและอย่าได้ยึดมั่นถือมั่นเอาแต่เนื้อ มันจะเน่าไปหมด ข้อนี้หมายความว่าถ้าเนื้อไม่มีเปลือกมันจะเน่า จะต้องเป็นเนื้อที่เน่า เนื้อที่มีเปลือกเท่านั้น ที่จะไม่เน่า เหมือนอย่างผลไม้ถ้าไม่มีเปลือก เนื้อมันจะอยู่ได้อย่างไร จะเป็นมังคุด ทุเรียน อะไรก็ตาม ถ้ามันไม่มีเปลือกของมัน เนื้อของมันจะอยู่ได้อย่างไร จะสำเร็จประโยชน์ในการบริโภคของเราได้อย่างไร ทั้งที่เราต้องการบริโภคเนื้อ เปลือกของมันก็ต้องมี หรือว่าการที่ผลไม้มันจะออกมาจากต้น มีดอกแล้วจะเป็นลูก มันยังต้องเอาเปลือกออกมาก่อน เพื่อให้เนื้ออาศัยอยู่ ในเปลือกแล้วเจริญขึ้น ถ้าไม่มีเปลือก ส่งเนื้อออกมาก่อน มันก็เป็นต้นไม้ที่โง่อย่างยิ่ง คือ มันจะเป็นผลไม้ขึ้นมาไม่ได้ เพราะเยื่อนั้นจะต้องเป็นอันตรายไปด้วยแสงแดด ด้วยลม ด้วยอะไรต่างๆ หรือมดแมลงอะไรก็ตาม ฉะนั้น มันต้องมีเปลือกที่แน่นหนาเกิดขึ้นก่อน เนื้อเจริญขึ้นในนั้นก็เป็นผลไม้ที่เติบโต แก่ สุก บริโภคได้ นั่นคือคือคุณค่าของเปลือก มองดูอีกแง่หนึ่ง มันก็ยิ่งกว่าเนื้อ มันมีค่ามากกว่าเนื้อก็ได้ เพราะมันทำให้เนื้อเกิดขึ้นได้ สำเร็จประโยชน์ แต่เราก็ไม่มีใครกินเปลือก เพราะต้องการจะกินเนื้อ ฉะนั้นเราจะต้องจัดเปลือกและเนื้อให้กลมกลืนกันไป นิทานอีสปหรือนิทานอะไรก็ตาม ตัวนิทานมันเหมือนกับเปลือกที่จะรักษาเนื้อในไว้ให้คงอยู่มาจนถึงบัดนี้ได้ ถ้าไม่ใส่ไว้ในนิทานแล้ว ความคิดอันลึกซึ้งของอีสปอาจจะไม่มาถึงเรา มันสูญเสียก่อนนานแล้ว และจะไม่มีใครสามารถรับช่วงความคิดนั้นมาถึงเรา เพราะว่าเขาไม่มีการขีดการเขียนในสมัยนั้น หรือว่า เอาตัวอย่างกันเดี๋ยวนี้ว่า ชนชาติเอสกิโมทางแลปแลนด์ ทางขั้วโลกเหนือนั้น ก็ยังมีวัฒนธรรมหรืออะไรของเขา เล่าต่อกันมาเป็นพันๆปี ยังพูดยังเล่ายังสอนกันอยู่ ชนพวกนี้ไม่มีหนังสือเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีหนังสือ พวกเอสกิโมอยู่ในอิกลู หรือกระท่อมที่ทำขึ้นด้วยแท่งน้ำแข็ง แต่พอถึงเย็นย่ำลงก็จุดตะเกียงเข้าในกระท่อม แล้วคนที่แก่ชั้นปู่ก็นั่งลงเล่าสิ่งต่างๆ ที่ได้ยินจากบิดา จากปู่ จากทวด เด็กเล็กๆ ก็มานั่งล้อมและฟัง ไม่ใช่ฟังเฉยๆ จำด้วย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวัน จนเด็กเหล่านี้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เป็นบิดา เป็นปู่ ก็ยังเล่าต่อไปอีก ฉะนั้นจึงสืบสิ่งต่างๆไปได้เป็นพันๆปี แล้วก็อยู่ในเปลือก คือนิทานทั้งนั้น เขาจะต้องเล่าเป็นนิทานอย่างนั้น ชื่อนั้น ที่นั่น อย่างนั้น อย่างนั้น ทั้งนั้น นั่นแหละ คืออานิสงส์ของเปลือก จบนิทานเรื่องที่สิบ